คอกวัวแตกหักโควินฟาร์มนะจ๊ะนะจ๊ะ โอเค หุยด่านนี้มันก็กว้างอยู่นะเว้ย ทำไมคุณเผยตำแหน่งที่เราเห็นตั้งแต่ต้นเกมล่ะจ๊ะ อุ้ยตกใจตกใจตกใจหมดเลย ว้ายเดี๋ยว อะไรอ่ะไม่จริงใช่ไหม บอกฉันมา ว่ามันไม่จริง บอกฉันมาทีว่ามันไม่จริง อ้าวเดวิด โอ้ยอย่า อย่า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  drop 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 โอ้ยทำไมมัน drop ไม่ได้ทำไมฉันกดตัว R ไม่ได้ล่ะเดวิด you so แสบนะ you so แสบอยู่นะ ไปไหนแล้ว เอาเดวิดก่อนเลยละกันเปลี่ยนเป้าหมาย because he so แสบ ต้องเจอ ตายยากเหรอ ตายยากก็ต้องตายนะ ปั่นกันไว้แจ๊บ ไม่มีเครื่องไหนปั่นเลยนอกจากเครื่องนั้นโอ้ยอุ้ยเธอมาระเบิดตุมตามฉันได้ยังไง เธอต้องโดนนะเธอต้องโดนลงโทษ ฟ้าจะลงโทษอุ้ย เจอโจทย์เก่า วิ่งกันแบบนี้เลยเหรอ อ้า ฉันไม่โดนเหรอ โอเค ขอเดี๋ยว โอเคช่วยกันเรียบร้อย เติมขวาน เขาปั่นกันไวอยู่ไม่รู้ว่าเขาปั่นกันที่ไหนบ้าง แต่น่าจะ อยู่โซนโน้น ไม่ได้ยินเสียง กลับไปหาน้องครอดีกว่า น่าจะมีคนมาช่วยแล้วอ๋อไม่มี อุ้ยครอเด่นไม่น่ามีแทงหลังแต่เอาเฟิงก่อนเดี๋ยวจะหาว่าซ้ำ Almost โอเค สวย อะไรจะตุ้มตามขนาดนั้นล่ะ เสาระเบิดมันไกลอ่ะ ไม่รู้ว่าจะแบบไปถึงหรือเปล่า เอาเสานี้ไปก่อน เสานี้เสาหน้า เฮ้ย ตรงนี้มีคนหรือเปล่า ไม่มี เงียบกริบ เออเออเอโอ เอ้า นึกว่าจะเข้า ถ้าเล่นบ้านเหลี่ยมนี่เราแบบ เราแย่เลยนะ เพราะว่าเราจะโดน วนยับยับยังไงล่ะ เอ้า หายไปไหนแล้วอะ โอเค ปล่อยไปก่อนแล้วกัน ไปเครื่องอื่นก่อนดีกว่า ตรงนี้ไม่ได้ปั่น ตรงนี้ไม่ได้ปั่น ตรงนี้ปั่น ทำไมเราเห็นออร่า ล็อกหลบแบบดิจิทัล ล็อกหลบแบบดิจิทัล Almost โอ้ย ตายยากเกิน โอเค วนก่อนวน ไปไหนเนี่ย บ้านเหลี่ยมหมอ โห แล้วเครื่องเสร็จไว คอเด็ดแน่ๆ บ้านเหลี่ยมไม่เล่น มันวนยับ เสียเวลา ไปที่อื่นดีกว่า มีคนอยู่แถวนี้อ่ะ คอเด็ดไง มังครอ เรียนรู้ที่จะไม่พับ โอเค ไปถึงหรือเปล่าอะ ตรงนั้นอะ น่าจะถึงแหละ เย่ ทำจุกสติ๊กก่อน ไปไหนแล้ววะ ไปนู่นแล้ว เรามีตายยากด้วยเหรอ โอเคอยากตายมากๆอยากตายมากๆอยากตายมากๆได้เลย อยากตายมากๆอยากตายมากๆ แคมนะ แคมนะ อยากตายก็จะแคม มาสิมา มาสิมา มาสิมาสิมาสิมา เจ้าเสื้อพลังของโนวันบ่ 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 เจ้า โอ้รอช่วยอยู่แล้วชิมิ เฟิงเขาตาดำมาเหรอเมื่อกี้เนี้ย เพราะว่าแบบทำไมเราเห็นเขาอะ ไม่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  เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ย BT no ไปไหน โอเค มีแทงหลังหรือเปล่าอะ ไม่มี แบบนี้ก็ หรอมหรอมเพราะเรามีอะไรทุกคน อ้าว ออกได้หรือเปล่า หมวย ออกได้หรือเปล่า ออกได้หรือเปล่าหมวย ออกได้หรือเปล่า อยากออกใช่ไหม ทำใจนิดนึงนะ เฮ้ย เดี๋ยว drop ก่อน drop drop หมวยเขาอยากออก มันออกไม่ได้ มันออกไม่ได้ มันมีอะไรทุกคน สิ่งที่เรียกว่าการเผชิญยังไงแล้ว หมวยจะออก เฮ้ย มันใครจะออกได้แล้ววะ โอเค ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าสิ น่าจะดิ้นหลุดเร็วนะ โอ้ยแบบ ว่าละ โอเค อีกคนนึงอยู่รออีกประตู โอเค โอเค GG's เซตนี้ก็พอจะเล่นได้นะ แต่เราไล่ไม่เก่งด้วยแหละ มันก็เลยแบบว่า <laughs> รอดซอง แต่สนุกดีทุกคน บอกหนึ่ง <laughs> แรงหนึ่ง ทำไมเอาแรงหนึ่งสองคนมาเล่นกับเราอ่ะ เขาเก่งนะ มีหลุดหุบเอง เดี๋ยวไม่มีแทงหลังกันสักคนเลยเหรอ โอเค